อ่าสวัสดีครับน้องแนน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนข่าวคือว่าโชคดีถูกรางวัลที่สามสองใบ
แม่นจ้ะแล้วก็เลขท้ายสามตัวศูนย์หกสามไปไปดึงไปดึงอยู่ตลาดปะท้ายได้ใบหนึ่ง
อืมคือโชคดีแท้ช่วงนี้กำลังเขาดวงกำลังขึ้นบ่
จ้าดวงขึ้นแล้ว
<laughs> ถูก
บอกแล้วรับทรัพย์ปลายปลายเดือน
ถูกรางวัลที่สามสองใบเนาะโอ้มันรับเป็นแสนหมดเลย
อืมเอาเอาใจเสียหน่อยเด้อ
อืม
เอาใจเสียอืม
ถือเลขไทยอีกสองถือเลขไทยจากใบนะ
เพื่อฟังงานความเป็นผิด
ถูกเลขไทยถูกเลขไทยจากใบ
อ่าเลขท้ายสามตัวศูนย์หกสามหนึ่งใบเพราะว่าศูนย์หกสามนั่นมันเป็นเฮ็ดเฮ็ดเลขอ่าเลขตามสูตรมันบ่เลขสูตร
อ่า อ่า
ศูนย์หกสามกับศูนย์เก้าสามมันเข้าอยู่ศูนย์หกสามถ้ามันหลุดหลุดมันไปสามสามตัวท้ายเลย
อืม
สามตัวท้ายเวลามันหลุดแล้วมันสิเข้าสามตัวท้ายถ้าซื้อศูนย์หกสามไว้ก็ถือลอตเตอรี่
อืมเนาะ
อ่า
ก็ใช่ก็ได้ก็ได้ลอตเตอรี่กันเพราะว่าน้องแนนให้ศูนย์หกสามกับศูนย์ศูนย์เก้าหกบ่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามเนาะ
อ่าศูนย์หกเก้าศูนย์หกเก้ามันเป็นเลขฝัน
อืมศูนย์ของการเรียกฝัน
วันนี้ป้าที่เน้นบอกป้าว่าเน้นบนหัวหมูสามหัว
อืม
กับไก่สามตัวขอให้มีโชคลาภเป็นบ่ตัวใดเขาก็บ่ฮู้เนาะเราแต่แต่แต่เทวดาสิจัดให้เฮาแม่นบ่
อืม อ่า
เออบัดทีนี้ดวงดวงน่ะถ้าเน้นบนเนี่ยแนนสิได้อยู่ผู้เดียวแล้วสิให้อยู่ผู้เดียวก็แม่นอีหลีคนอื่นโตเลขฝันบ่เข้าแต่ว่าไปเข้าเลขท้ายแล้วไปเข้าเลขท้ายสามตัวแล้วก็รางวัลที่สามเข้าเสยสองอย่าง
อืมถูกคักเนาะ
อ่า
ได้
จ้ะฟุก
แต่ว่าได้รางวัลที่สามในสองใบแม่นบ่
แม่นได้สองใบค่ะได้แสนหกหมื่น
โอ้โอ้ใบละเท่าไหร่ใบละแปดหมื่นเด้
จ้ะใบละแปดหมื่น
แปดหมื่นแสนหก
แล้วก็เลขท้ายสามตัวอีกสี่พัน
อืมโอ้
เป็นสองแสนพอดี
<laughs> คักแท้วะเจ้แนนเด้อบัดทีนี้เขาให้เอิ้นน้องแนนหรือเอิ้นเจ้แนนบัดทีนี้
อืม อ่า ธรรมดาเลยค่ะน้องแนนเหมือนเดิม
ธรรมดาเด้ น้องแนนเหมือนเดิม
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
บัดทีนี้น้องแนนสิจะปล่อยปล่อยอีกมื้อไหน
อืมถ้าอีกอีกว่าจากมือเดี๋ยวนั้นก็ปล่อยให้
มื้อมื้อเนาะ
ก็ก่อนก่อนที่ว่านั้นสิบ่มีเวลาเนาะอ่าก็สิปล่อยให้ก่อนก่อนวันที่หกก็เพราะวันที่หกนั้นไปสนามบินขอนแก่น
อืมต้องไปก่อน
เอาเป็นวันที่ห้าก็ได้
ที่ที่ห้าเนี่ยเนาะที่สี่ที่ห้า
จ้ะปล่อยก็ได้บ่เป็นหยัง
อืมครับตอนนี้บ่ทีนี้
เพราะว่าวันที่หกแม่นวันที่หกนี่ตอนเช้ายามมื้อเช้าเพราะว่าแนนจะต้องอ่าถวายหัวหมูสามหัวกับอ่าไก่สามตัว
อืมมันวันที่วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ห้าป๋ามาเลยค่ะแนนสิคำนวณสูตร
วัน วันที่ห้าเป็นเลขสูตรวันที่หกเลี้ยงหัวหมูติ
จ้ะ แม่เลี้ยงหัวหมู
เลี้ยงหัวหมูตะปูบ่
จ้ะเพราะว่าแขกต่างชาติจะมาวันที่หก
อืม
วันที่หกนั้นจะต้องไปสนามบิน
อืมๆน้อยเมื่อนั้นเลี้ยงหัวหมูก็จุดธูปนำตั่วจุดธูปเลขนำ
จ้ะโอเค
เนาะเดี๋ยววันที่หก
จ้ะ
ช่วงไหนล่ะแต่เช้าบ่แต่เช้าบ่
ป้าป้าหา หาเอาธูปสั่นมาให้ได้บ่หาธูปสั่นมาได้บ่
บ่แต่เช้าบ่ครับถ้าแต่เช้าแล้วไปบ่ทันเดะ
อืม
อาจจะเลี้ยงแต่เช้า
มาช่วงไหน
แต่เช้าติ
วันที่ห้า
มันก็ต้องเลี้ยงแต่เช้านั่นแหล้วเลี้ยงตะปูมันต้องเลี้ยงช่วงเช้า
บ่อย่างจะปูตอนเช้าเลยประมาณหกโมงกับเจ็ดโมงอ่ะ
อืมแม่นๆ
หกโมงอ่ะแน่นอนแล้วมันก็สิเลี้ยงหกโมงอ่ะฉันคิวหลาย
อืม ตอนนั้นก็น้องแนนไปหาธูปธูปสั้นๆก็ได้ดอกอยู่
อ่าโอเค
นำร้านค้าร้านค้านั่นก็มีอยู่ในไอ้ในธูปน่าจะมีดอกลองเอาไปจุดเสี่ยงทายเบิ่งเผื่อจะได้โชคเพิ่นให้อีกเนาะ
จ้ะ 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 จ้ะ
ครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ฝันเนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่ามีมีตัวเลข
บ่บ่ค่ะ
มีตัวเลขบ่มีในใจบ่ฮะ
มีมีงวดนี้มีแล้ว
เอาเอาเอาเลขเด่นมาจากตัวนะ
สามสองถ้าแต่มันมาสามสองบ่ได้คิดยากเลยคิดง่ายๆเลยสามสองกับสี่สี่น่ะเลขเลขแปดแต้มกับห้าแต้ม
ฮะ เนาะน้องน้องแนนก็ย้ำอยู่ว่าเลขแปดแต้มเลขเก้าเลขสิบแต้มนะมันจะเบิดอยู่ตลอดเนาะน้องแนนให้น้องแนนให้ห้าเนาะน้องแนนให้ห้าให้ห้าห้า
จ้ะ จ้ะให้มา ค่ะ
มันออกสี่สี่
จ้ะจ้ะ
งวดนี้เอาวิ่งมาจากตัวนะวิ่งมาจากตัวเนี่ยให้พี่น้องได้ไปเซิร์ฟๆนะวิ่ง
อ่าวิ่งจ้ะ
เนี่ย
ให้ให้ข้างบนให้ว่ามันมีติดหาบนกับติดติดสี่บน
อืม
สี่สี่กับห้าบน
สี่กับห้าเนาะสี่กับ
อ่า
สี่กับห้าครับส่วนวันที่วันที่ห้าวันที่ห้าน้องแนนสิไปจุดธูปเนาะเลี้ยงหัวหมูตะปู
เอาหาแต่แต่เดี๋ยวตั้งข้างบนน่ะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ขอโชคตะปูนำ
จ้ะ
เดี๋ยวส่วนส่วนสูตรนี่จะคำนวณให้มันก็ประมาณวันที่สี่ที่ห้าคือกัน
จ้ะที่สี่ที่ห้าแล้วแต่ปลาว่างมากับพร้อมพร้อมพร้อมเลยเพราะว่าเวลามันมีจำกัด
ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็วันที่สามก็สิไปส่งน้องบาสน้องบาสไปทหารแล้วเด้อบัดทีนี้บ่เห็นน้องบาสแล้วเด้บัดทีนี้
โอเคอ๋อน้องวาดเป็นทหาร
น้องบาสไปทหารมื้ออื่นนี่แหละวันที่สามนี่
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวรอวันที่ห้าเนาะ
น้องน้องนัดหูข่าวบ่ล่ะว่าพี่แนนถือน้องนัดหูบ่ล่ะว่าพี่แนนถือ
บ่ทันรู้เลยบ่ทันตื่นจ้อย <laughs> อันนั้นตื่นอยู่
จ้ะ
ครับ
อืม
เอาโอ้วัยรุ่นมื้อมื้อนี้ก็มีกฐินอยู่บ้านอีกนี่นี่ก็งานกฐินอยู่บ้าน
แม่มีบุญกฐินอยู่
อืมครับโอ้โชคดีเนาะยินดีด้วยรางวัลที่สามสองใบเลขท้ายอีกหนึ่งใบโอ้รับทรัพย์เต็มๆแสนกว่าบาท
ค่ะ จ้ะ
ผมเดี๋ยวรอวันที่สี่ที่ห้าเนาะน้องแนนก็จะปล่อยแนวทางให้อีกครั้งหนึ่ง
จ้าโอเคค่ะ
ครับข้อสามเนาะ
อ่าศูนย์หกเก้าศูนย์หกเก้านั่นเป็นเลขฝัน
อืมจุดของการเรียกฝัน
วันนี้ป้าที่เน้นบอกป้าว่าเน้นบนหัวหมูสามหัว
อืม
กับไก่สามตัวขอให้มีโชคลาภเป็นบ่ตัวใดเขาก็บ่ฮู้เนาะเราแต่แต่แต่เทวดาสิจัดให้เฮาแม่นบ่
อืม อ่า
เออบัดทีนี้ดวงดวงน่ะถ้าเน้นบนเนี่ยแนนสิได้อยู่ผู้เดียวเราสิให้อยู่ผู้เดียวก็แม่นอีหลีคนอื่นโตเลขฝันบ่เข้าแต่ว่าไปเข้าเลขท้ายแล้วไปเข้าเลขท้ายสามตัวแล้วก็รางวัลที่สามเข้าเสยสองอย่าง
อืม ถูกคักเนาะ
อ่า
ได้
จ้ะฟุก
แต่ว่าได้รางวัลที่สามในสองใบแม่นบ่
แม่นได้สองใบค่ะได้แสนหกหมื่น
โอ้โอ้ใบละเท่าไหร่ใบละแปดหมื่นเด้
จ้ะใบละแปดหมื่น
แปดหมื่นแสนหก
แล้วก็เลขท้ายสามตัวอีกสี่พัน
อืม
ถวายหัวหมูสามหัวกับอ่ะไก่สามตัว
อืมมันวันที่วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่หาป๋ามาเลยค่ะได้สิคำนวณสูตร
วัน วันที่ห้าเป็นเลขสูตรวันที่หกเลี้ยงหัวหมูติ
จ้ะ แม่เลี้ยงหัวหมู
เลี้ยงหัวหมูตะปูบ่
จ้ะเพราะว่าแขกต่างชาติจะมาวันที่หก
อืม
วันที่หกนั้นจะต้องไปสนามบิน
อืมอืมน้อยเมื่อนั้นเลี้ยงหัวหมูก็จุดธูปนำตัวจุดธูปเลขนำ
จ้ะโอเค
เนาะเดี๋ยววันที่หก
จ้ะ
ชวนจะวิ่ง
อ่าวิ่งจ้ะ
เนี่ย
ให้ให้ข้างบนให้ว่ามันมีติดหาบนกับติดติดสี่บน
อืม
สี่สี่กับหาบน
สี่กับห้าเนาะ สี่กับ
อ่า
สี่กับห้า ครับ ส่วนวันที่วันที่ห้าวันที่ห้าน้องแนนนี่ไปจุดธูปเนาะเลี้ยงหัวหมูตะปู
เอาหาตัวเด่นเดี๋ยวตั้งข้างบนน่ะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ขอโชคตะปูนำ
จ้ะ
ครับโอ้โชคดีเนาะยินดีด้วยรางวัลที่สามสองใบ เลขท้ายอีกหนึ่งใบโอ้รับทรัพย์เต็มเต็มแสนกว่าบาท
ค่ะ จ้ะ
ผมเดี๋ยวรอวันที่สี่ที่ห้าเนาะน้องแนนก็จะปล่อยแนวทางให้อีกครั้งหนึง
จ้าโอเคค่ะ
ครับผมอ่ะขอบคุณน้องแนนมากๆครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม